ทีมสวนป่าไลน์แดนซ์นะคะแล้วก็ชมรมสมิลาสวนป่าสงขลาและไลน์แดนซ์ค่ะได้มีการจัดโครงการมหกรรมลัลล้ารวมพลังคนรักสวนป่าเพื่อการกุศลครั้งที่1นะคะณสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาค่ะ นาอาจารย์สืบศรีสุขนะคะผู้ดำเนินการกิจกรรมของสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ร่วมกับนางวันดีจันทรังสีทีมสวนป่าไลน์แดนซ์และชมรมสมิลาสวนป่าสงขลาไลน์แดนซ์โดยนางสุมนทาลิ่มตระกูลครูอุนะคะได้มีการจัดงานแถลงข่าวตามโครงการมหกรรมลัลล้ารวมพลังคนรักสวนป่าเพื่อการกุศลครั้งที่1ในวันที่ 30 สิงหาคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและหันมาสนใจการออกกำลังกายซึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและช่วยผ่อนคลายความเครียดประกอบกับกิจกรรมไลฟ์แดนในสวนป่าได้มองเห็นความสำคัญในกิจกรรมด้านสุขภาพของผู้ที่เข้ามาทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งปั่นจักรยานเต้นไลน์แดนซ์ตลอดจนเป็นสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจภายใต้สิ่งแวดล้อมของธรรมชาติที่เขียวขจีและเป็นจุดที่มีความเพลิดเพลินน่าเรียนรู้ธรรมชาติค่ะ
โดยมีการแบ่งพื้นที่ในการเรียนรู้มากมายนะครับ เช่นหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์สวนพฤกษศาสตร์ สวนตาลตโนด แหล่งน้ำกลางสวน เวทีเปิดธรรมชาติ และแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติป่าชายเลน การประกอบกิจกรรมทางด้านเสียงเพลง การเข้าจังหวะ เพิ่มทักษะในการพัฒนาสมองของประชาชนทุกเพศทุกวัย ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ดังนั้นจึงได้มองเห็นความสำคัญในการออกกำลังกาย ที่สร้างความเพลิดเพลินเต้นลีลาประกอบเสียงเพลง กลายเป็นส่วนหนึ่งของสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์คือกิจกรรมไลน์แดนครับ กิจกรรมไลน์แดนได้รับการอนุมัติในการใช้พื้นที่ให้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมจำนวน 2 กลุ่ม คือกลุ่มสวนป่าไลน์แดน เข้ามาทำกิจกรรมในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 6:30 น.ถึงเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน และกลุ่มสมิลาไลน์แดนเข้ามาทำกิจกรรมในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเวลาเย็นนะครับตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึงเวลา 19:30 น.ทั้ง 2 กลุ่มได้มองเห็นความสำคัญเนื่องด้วยความผูกพันในสถานที่แห่งนี้จึงได้มีความคิดเห็นร่วมกันในการสร้างสรรค์กิจกรรมที่ดีๆให้กับสังคมและมีแนวคิดที่จะพัฒนาทำนุบำรุงจัดหารายได้ส่วนหนึ่งในการดูแลสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวสงขลาดังคำกล่าวที่ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและเพื่อเป็นการรำลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับ
ในการจัดงานมหกรรมลัลล้ารวมพลังคนรัก เพื่อการกุศลนะคะ ครั้งที่1นั้นก็จะมีการจัดภาพนิทรรศการบูธสุขภาพกิจกรรมไลน์แดนหัวใจเดียวกัน เพลงเด็กใต้หัวใจป๋ากิจกรรมสุขภาพแอโรบิกและซุมบ้ากิจกรรมชุดการแสดงของนักเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัยวุฒิสงขลากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ entertain โดยนายมานพแนวกลางครูแนนติ๊กต็อกนะคะและครูฟิกซ์ไลน์แดนสุดท้ายก็จะร่วมกันในการร้องเพลงตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ